เอ้ยไปตกบ้านนอกโน่นเอ้ยไปตกอะไรในเมืองวะ เอ้ยไปบ้านนอกมั้งเอ้ย อยู่ในเมืองมันเยอะแล้วเอ้ยไปบ้านนอกเอ้ยไอ้ห่า บักหัวขี้เอ้ยไอ้ห่าไปโน่นไปบ้านนอกโน่นนี่กวักขึ้นรถทัวร์ไปบ้านนอกเลย ไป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  กวักขึ้นรถทัวร์ไปบ้านนอกเลยบักหัวขี้ไป ไปไปไป มันตกอะไรวะโน่น ภาคเหนือก็ยังไม่มีฝนเลยไป ภาคอีสานก็ยังไม่มีเลยไป ตกทำไมวะ ไปไปไปนี่กวักขึ้นรถไป กวักขึ้นรถทัวร์นี่ไปเลย ไปดิไอ้ห่า ไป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  ไปเลิกตกเลยแล้ว ตกบ้านนอกโน่นตกมีแต่ฝนเนี่ยไม่ต้องมีลม ไปไปไป ไปไปไป ขี้เกียจล้างรถเลยไปไปไป ตกบ้านนอกโน่นจะได้หว่านข้าวเลยไป ไป ได้ไปหาหยอดข้าวโพดกันไป กวักขึ้นรถไป หัวขี่อย่าตกทำไมบอกหัวขี่ ไปไปไป ไปดิไอ้ห่า ไล่แล้วยังจะไป ไปเรื่องตกได้แล้วเอ้ย บรรยากาศในเมืองหลวงครับผมจะเข้าเมืองหลวงแล้ว ฝนตกแล้วก็ PM 2.5 น่าจะเบาไปได้หน่อยเดี๋ยวครับผม PM 2.5 หายไปโควิดก็จะมาอีกนะครับผมโควิดครับโควิด อากาศฝนอย่างนี้ก็อย่าให้โดนนะครับผม อย่าให้มีฝนนะครับอย่าให้โดนฝนนะครับอากาศไม่ค่อยดีนะครับผม